เสอเตามือเตาคือ ตาเบมือสาพี เตาโชคเล ตาเกตาบาตามือตาคือตื้อเลอปือแหวนกะพาติพีพือเลอละเลอทาเลอบุเลอซี ก็ละกาก็ละตอ โอ้ ตะตอเกดอตะตอเก นี่เนาะ บาคาเลอปะซาเนาะ นุซานี่ ไม่แจ้บุเดอตาเนบะ ตาซาลอ เลอแกตา ตาปลอวุเนี่ย วัตถุเนี่ยก็มันยอเลอตาปลอวุดิซอ กลูเจตาเคอตาคอ เมตาหล่อตาแกละ ตาเลอเอาเลอตาปลอวุนี่ ตาวุนี่เนี่ย เนบะดิราเนี่ย นุซา นุสุนุซาเนี่ย ดิกะเลกะวอ ตาเยสุเยซา ตาเยตาโอมือ ตาเยตาคือเนี่ยตะโป้วะ นี่ก็นะแกโชโมกะยาดอกว่า เนี่ยนะเจอ เจโอดิซาลอดิ โอดิซาลอนี่ เจดิรานี่ นี่โชมนันเจรานะกโลราตาโคตาคอรา เจรากโลรานี่ มันก็โอมือโอคือนี่ไม่บอก ดิรานี่ เนสุเนซาดิกะเลกะวอราเท่าดอ มันจะละกโลเดอเจโตบา โอมาเวีย ตะโอนะชอเดมอ โอดิเซเยบาเลตาโอตาโชนี่ โอมาเวียมอบาทาบาเมื่อเซ เน ประพฤติปฏิบัติธรรมนุ มาเยสุเยซาเนี่ย เวนะเว ขอนุว่าปะเศรษฐีเจ้าปา อากโลอาเจอาเนี่ย เลยก็ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ตะเป่าอะ อโดดิซอเล กะจาสอคาร์กา อะไรอโภ อากบานี่บา อปากันเฮลอ มหาเศรษฐีเดกาเดอ อมรดกเลอก็นี่บาเนี่ยนี่ 70 ล้านได้ดะ 70 ล้านเนี่ย เวลาตะมาเวลาเดอ แล้วบัวแกตู้สอคาโอ เฮวแล้วก็จะเตะ เตะ ตะมาบ่บา อากล้าน 70 อากล้าน 70 นี่ อาแกตาเนบาเลอตาปลอบุ อาเวเลเนบาตา ปะก็ตาโคตาคอเลอ อาเลือเปโดนเกดอ เจ นุย อากล้าน 70 ดอ เนเวดาตาเยซูเยซา ประพฤติปฏิบัติ อุโลปะโด อันนี้เนี่ย นี่ปะนี่ นากามาดิเนี่ยก็นี่หมดหรอ อันนี้เนี่ย แต่ตาเนบาเลอตาปลอบุนี่ ดิอาดิ กะเลกะวอ ก็มีตาเยโกยา อาแกตากะโตเลอ โฮเจ้าเตพะลอเวดาดินี่ ดินี่ ดิอา ดิคือ ดิโชเนี่ย ดิอาเนี่ย ตาความวุ่นวาย ดิอาเท่าติติ นี่ว่าดิซอนตาหลอดตาแกล้ว เนตาหลอดดิราเนี่ย ซาลอดิ ซาลอ ซาลอเด ซาลอเด ตาหลอดตาแกล้วคือลอนี่ มันก็โอโคโดโนโอมือโอคือ ปะก็โอบิโอซาเนี่ย โตวะ มันตะเนี่ยโอบิอันตา ตามัดดิรัน ตาโอบิดิจา อันนี้นี่สปัดดะ ไม่ได้มีบาลอ อันนี้ตะมี ดอตมีดออีกาเตเก องคุลิมาน แต่ดา เราหยุดแล้ว ท่านสิยังไม่หยุด และเนจะโชเตลี เนนติโชเตบะ ตะกะโตกันว่าผู้ก็งอเนี่ย อาเกตา ลอชโมดิเมียตา ตาโชเตค่ะเนโชเตเนี่ยหรอ โชเตเลตาเออตาซอ โชเตเลตาตะเวตะบาบา โชเตเลตามาเดบุเดบะ ตาเกโชเตเดบุโชเต อานอ นอสุนาซา อานอเลบาโกบากอเลโชเตราเดเซบะ ปาญอเลคือ ปาญอเลชา ปาญอเลตาสิญญาโอ ปะก็เลบัณฑิต ตาสิญญาโอ ตาเกโชเตโชเต เลญานี่ ปาญอนี่ ปะก็ตาหูตาแก ตาแต่เลปสิญญาทอตาปชีตุเลปะโดทอปะปะกาปะสีนี่ ตะสีดีบ่า มีสีบ่าสิญญานะ และตะสีดีบ่า ตาโลกุมิโลกุมาเลปมา อะก็โอเวดา อะเมโอเวดานี่ บาลาบาลาคุทอเล ปะมาตะปอเปิดอะบะ ปะตะสิญญาบะ ปะตะคอเพลาบะคอ แล้วมันมาโลกุมิตะว่ามีมีจ่าจ่า อ๋อ นอบาเก พุสุนอทอเก อ๋อ ตาแค่ตะเกบาเดอ ตาแค่ตะบาบาเดอ ตาแค่ตะมือบาเดอ ตะเมบาเกบาโกลบาเดอ โชเต เนาะ โชเตเซ บานอนอสิญญาตาตะเกบา ตะโชเตดอ อาตะปะซาเลโชเตบา อันนี้เนตาชอกแลเลเกโตบา เมซา หมูซาเลชอกแลตาเลเกปา น่ามันชื่อว่าหาโบดบ่อยหมอ ปะตานาดบ่อย เอ๊ะ ปะก็ชอกแลดิซาแลเลเกนะเกเลตาดบ่อย ตานี่ไง ตาตอเค ปะก็ชอกแลกะเลเกปาขมอ เลคาเลเกเดมา เลคาเลตะเกบาโชเต เดเลคาเลเลตะเกตะบาบาเดปะตะมาก็บา เลคาเลเกเดมา อันนี้นี่ ปะก็ตุโนตามือตาคือเวดาเลตาอุตาโช ไม่ใช่ก็ฮะ ลัทธิตะอุ ปะก็เลศาสนาพราหมณ์เลญาค่านี่ ไม่อยากพราหมณ์ตะแค่นี่ ตะดีซอเลญาค่าเลวะ พราหมณ์แต่แต่เลญาค่านี่ ก็ตาจูตาหน้าปะก็เล อากาตาหลุตาเลตา อันน่าเลเมอูตะนอ อันน่าเลทีตะนอ อันน่าเลตามือตาขาตะนอ น่าเล อากาตากะจ่าคีแนตะนอ ดีเลอะโต โอเดตาบาเกบาโกลบาเคอทอ เลญาค่าเนี่ย อันนี้บลอเด อเมบาดามีมีเนี่ยว่าก็เซ่นไหว้บวงสรวงมาสีตะพุกา ตะแค่ในโอเดียเลประเทศอินเดีย ประเทศเนปาลนี่ มาสีบาคาเลเมเตเล อาเลเมเตเลเดตาโต อาบวงสรวงเวดา เนาะเลเทพเจ้าเนี่ย อันน่าเลเทพเจ้า อันนี้บ่เนี่ยมาซีเวดามาโชมุโชเกดูดูจิจิเนี่ยมาซี มาซีแม่แต่แลเนี่ยปวดดูปวดดูบวงสรวงเซ่นไหว้ได้ละ เมื่อแล้วก็เจ้ามือคือมาจากมาซีตะโพคีโพคาเนี่ย ตะเมตาจาจา อันนี้เนี่ย อาจุนาเวดานี่เนี่ยเลิกญาลี ตูเล สิทธัตถะ พระเจ้า พระสิทธัตถะ ตรัสรู้แก้ดอกเกพระพุทธเจ้า แก้ดอกทูแก้ดอกวาบลอ สิงหนาเปอครอบครัว ตาใครเนี่ย ตะเมตาอะไรบะเมื่อ ตาเลนก็เมื่อเลนก็จะอุมืออุคือเด้อ เมื่อเลนก็จะอุมืออุคือ มาจากนั้นมาซีดอตากะคือ มาปูแพลเก ตาโพคาสะสมมือ เมื่อเลนก็จะอุมือคือ ชั่วโมงตา ไม่พิจารณาเล เหตุผล อสัวสา ก็ที่คนโลสุปาเตอ ตะเมตาบะเมื่อ ตะเมตาเกบะ อันนี้บลอเนี่ย มาจากเดินนักแล้ว สุดเลยนึกว่า ปะก็จุกันหน้านี่ ตาเลนึกว่า เมื่อเลนึกก็เจ้ามือคือเนี่ย นั่นแหละมาลอพี่ลอมาเก ปะกะคืออสะสมมือ อากบาดดีแฮ่เด้อดะ อันนี้แต่โซแต่ซอ ปาญาละหน้าเวดาอูเดอ ก็เกโค ก็เกโซ ก็เกสุ ก็เกสะ พุทธนอระเก พ่อเวอาคี เมื่อเล โตมือคือ บาบลอบลอเนี่ย แม้แต่เล อสะลอดาราราราดิซอเปลอเปลออาวดอน จอปาสะลอตา อุมือคือ มอจาปะเตกะ มอจาตะเมตาโนกอวะ ปะกูปะลอวะเต နမ့ၢ်စးလီၤတၢ်ဒ်န့ၣ် နမ့ၢ်စးလီၤထီၣ်မူခိၣ်စဝး နဘၣ်အိၣ်စဝးန့ၣ်ဝဲန့ၣ် နဘၣ်မၤစံ နဖိမုၣ် နဖိခွါ, တုၤလၢမၤစံဖိမုၣ်ဖိခွါန့ၣ် ပကိးလၢအသးအိၣ်န့ၣ်ဘျီန့ၣ် အမၤစံဝဲဘူးန့ၣ် သးကမၤစံဝဲစပှၢ်တုၤ မ့ၢ်လၢကစၢ်ထီၣ်န့ၣ်ထီၣ်မူခိၣ်, အန့ၣ်မ့မ့ၢ်တၢ်ဖိဃံဖိဃာ် မၤမၤဝဲဒ်ဘူးဒီးအမၤစၢ်န့ၣ်န့ၣ်, အန့ၣ်ပကိးလၢ မ့မ့ၢ်လၢพระพุทธเจ้าအဂီၢ်န့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်လၢ มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด มิจฉาทิฏฐิ အန့ၣ်တၢ်မုၢ်လၢ်ကွၢ်စိလၢအတဘၣ်ဘၣ်, မုၢ်လၢ်ကွၢ်စိတဘၣ်ဘၣ်. အတအိၣ်ဒီးသမ္မာဒိဋ္ဌိလၢတၢ်ဘၣ်ဂ့ၢ်ဘၣ်ကျိၤ မုၢ်လၢ်ကွၢ်စိလၢအဂ့ၤလၢအဘၣ်ဘၣ်. အန့ၣ်မၤသးဒ်န့ၣ် တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးဘၣ် မုၢ်ဆ့ၣ်ဝါဟါန့ၣ်ဘၣ်ဘျီ ဆိကမိၣ်က့ၤ တၢ်လၢနက မ့ၢ်လၢနကစၢ်အိၣ်မူခုန့ၣ် နဘၣ်တိစၢၤမၤစၢၤ သူၣ်ကညီၤသးကညီၤ တဂ့ၤတၢ်ဖိဃံတၢ်ဖိဃာ် ပှၤကူပှၤကညီတိစၢၤမၤစၢၤ ပှၤလီၤနးလီၤကျံၤ အန့ၣ်မ့ၢ်လၢနကစၢ်န့ၣ် အိၣ်မူခုဝဲဒၣ် ဒ်စဲးဒ်ဂ့ၤခီ တဘၣ်မၤနးမၤကျံၤ ပှၤဂၤဃၢၤဘၣ်. အန့ၣ်န့ၣ် အန့ၣ် กำจัดลัทธิ ဘၣ်ဃးလၢ တၢ်เซ่นไหว้บวงสรวงလၢဆွဲ နကွၢ် พระพุทธเจ้าမ့ၢ်တတဲနကွၢ်ဒ်န့ၣ်ဘၣ် တီၢ်ခဲန့ၣ် ပဒိးမ့ၢ်တစူၢ်တနာ်နကွၢ်န့ၣ် อาลอบเลียวมาสตีกาแม่เตเลนี่ ก็อุสุมุวาข้อนะ คราเตดา เฮลอยเทพเจ้า บูชาเทพเจ้า เนี่ย ตมีตาบา ตมีตาเกบา อันนี้เนาะ อันนี้ตมีเนาะ ปะกอเลอเนี่ยแหละ พระนางพิมพากันเนาะ แล้วเวดาก็คือเนาะ ก็คือเนาะ บาคาเลอ ตาเยซูเยซาดอเลอ บาพาสัตดูดคาดอบาคาเลอ ตาซาลอ ตาเอ ตาเอ ตาซาลอ ตาซาเจบุ เลอปะกอเลอความรักขนอ ตเมรักเลอเมตตาขบอ รักเลอตาเจบุซานี่ เลอตาปุกาโกเคลก็บาโอก็กาพะ โกก็กา ปะญอ เลอตาปุกิปุกาเวเวดิ နမ့ၢ်စးလီၤလၢစးယံာ်စပှၤတၢၢ် ပူၤဖျဲးန့ၣ် နဘၣ်ဒိးက့ၤတၢ်စဲဘူးလၢသူၣ်လၢသး တၢ်စဲဘူးတၢ်အဲၣ်ခနီၤ တၢ်အဲၣ်မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် တၢ်အဲၣ်မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဝဲสงสัยဝဲနီၤ เอ๊ะ ဘၣ်လီၤနတခါ နဟးဃုတၢ်နီၢ်ကီၢ်န့ၣ် နဘၣ်ဒိးက့ၤ နဘၣ်နစးဘူးနီၢ်က့ၤတၢ်အဲၣ်မ့ၢ်ညါလီၤ နဆိကမိၣ်တဂၤညါ ဖီမုၢ်ဒီးဖီခွါ နမ့ၢ်အဲၣ်လီၤစးစပှၤတၢၢ်န့ၣ် နမ့ၢ်အဲၣ်လီၤစးန့ၣ် နဘၣ်ဒိးက့ၤဘၣ်ဃးလၢတၢ်သူၣ်ယံာ်သးယံာ်လၢ ความสงบ ความตัดทางโลก ทางโลกี โลกีမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် နသးကယံာ်ဒ်သိး နကပူၤဖျဲးက့ၤ ပကီလၢ กามคุณခါန့ၣ်နီၤ အမ့ၢ်အိၣ်လီၤဘၣ်န့ၣ် နကပူၤဖျဲး နကကဲထီၣ်ထူကဲထီၣ်ယွၤ ကဲထီၣ်ပှၤလၢသူၣ်ယံာ်သးယံာ် အိၣ်ဒီးသူ အိၣ်ဒီးစ့ အိၣ်ဒီးကၠိ အိၣ်ကိမီ အိၣ်ဒီးလံာ် အိၣ်ဒီးဒ့ၣ်န့ၣ်တအိၣ်ဘၣ်. ပှၤလၢကမၤဒ်န့ၣ်ပ့ၤ ဒိးက့ၤပ့ၤန့ၣ် အိၣ်ဆါဆါ နကစၢ်န့ၣ် စံးတၢ်တၢ်န့ၣ် အါ ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လံ မ့ၢ်အိၣ်မ့ၢ်မၤဒ်အံၤခါအံၤခီဒီး အကဲတၢ်မုာ် မ့ၢ်ညါတၢ်မုာ်တသံဘၣ် တၢ်မုာ်တထၢဘၣ် တိစၢၤဘၣ်ဃၢတစဲးဘၣ် မုာ်ထဲကစၢ်လီၤ. အိၣ်ဒီးမါ အိၣ်ဒီးဖိ အိၣ်ဒီးမုၢ်ကျိၤမုၢ်စ့ အိၣ်လၢราชวังဖဲန့ၣ် အကဲတၢ်မုာ်နၤ မုာ်လၢကစၢ်အဂီၢ် မ့ၢ်ညါဒီး တကဲတၢ်ပူၤဖျဲး တပူၤဖျဲးဘၣ် စံးဒီးခုထီၣ်တိၢ်နီၣ်တၢ်ဒ်အံၤ ဒီးက့ၤတၢ်တကၠီညါအံၤ ဃီဃီဒီးကတိၢ်နီၣ်ဒီးဆူညါပာ်လၢဂ့ၤကကဲထီၣ်ကဘျုးဖှိၣ်ဒီးပကဃုခုထီၣ်ခုလီၤ ယမိၢ်พิจารณา อันนี้ ဒီးက့ၤတၢ်အဲၣ်လၢကစၢ်အဂီၢ် မ့ၢ်ညါဒီးတမ့ၢ်တၢ်ဘီဘီကဘၣ် နဆိကမိၣ်န့ၣ် စံးတၢ်တၢ် စံးတၢ်က့ၤ ဃ့ၢ်ထီၣ်က့ၤ ဒီးက့ၤတၢ်ဒ်န့ၣ်ယၤန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်အညီနီတစဲးဘၣ်. နမ့ၢ်တၢ်ညီနီတစဲးဘၣ် အမါဒီးအိၣ်အမိၢ်အပၢ်တၢ်ဃုတၢ်ဃီကဲကၠီၤပၤဒီး နသးစၢ်လီၤညါလီၤ န့ၢ်ဘၣ်ကိးမံၤကၠီကစၢ်ဖး ကဝ့ၢ်ဝဲစ့ ကဝဲတ့ၢ်နကွၢ်ကွၢ်နဆိကမိၣ်ဝဲကွၢ် နဘၣ်မ့ၢ်ဘၣ်စၢ် ကီၢ်သူကီၢ်ဆၣ်တမ့ၢ်တၢ်စှၤစှၤဘၣ်. နမ့ၢ်စိာ်နမ့ၢ်တဲဘၣ်အီၤန့ၣ် အဟးဂီၤတၢ်ဆၢကတီၢ်ကလီလီၤ. အတကဲတၢ်နၢ်ပၢၢ်ဘၣ်. စိာ်တစဲး မ့ၢ်ကဒီးကဘၣ်မၤဒၣ်ဝဲ และประสบการณ์โตดีบ่า เตโสเตสอพราหมณ์ตกา ตาบะมีมีบาจาจาเนี่ยก็บาทดลองทดสอบเวดา แล้วตามนอกอ เมื่อสวนแต่บ่าวเขาล้อเนี่ย อัตแกตาลอตีดบอก เนาะ ดิซอจิตเตกินาตามีมีที่จาเนี่ยนี่ นึบาเกโชโม นึบาเกกยามเกก็พุทธปฏิบัติเอาไว้ อ๋อ คือนุ่มเสีย เทตากะโตเขาล้อนี่ อัตแกตานอกอสิปาโตดีบ่า แต่เกโกณฑัญญะ เนาะ โกณฑัญญะพราหมณ์ โกณฑัญญะเนี่ยแกปาระกาเล หาพ่อบิดาคี ภาษาเลก็นับเปิดครอบครัว ตาโซตาซอ อันนี้เดมีดอ แล้วเดมีดอแต่อีกคันนี่บาคาเลยโสธรานี่ แต่เกยโสธรา ตาซีนี่นี่จีตะปูอ่ะ ตาซีนี่จีตะปูนอดกาบ่า อาซีอะ อาบอ อาหมอ อาเคลีย ดีเลยจ้ะเลาะ จีตะปูนอดกาบ่า โอ้ ขอคุกเลย มาจากปฏิเนทีดีบ่า ปฏิโตโตโนดีบ่า มาจากแกตานอกอ สปาเตอ มันเตโตโนเดตอแคดีบ่า สุญญาปานึกโตโน มันเตทีดีบ่า สุญญาปานึกที มาจากซีอาหมอ อาแกตานอกอเล ตาโอตาโช มิชิกะฮะ ก็ลากะ ก็ลาตอ อิเนตามาซาดิเน นึกก็โอเดตา ลุกุยลุกแวตามุ มันเตปลอสุปลอซา มันเตมาตาเกตาบานะ มันเตปลอซานะ เพราะว่าตาซีเนคอลอนเกลก็กะพะ ตะแคตาซีเนคอลอนเกลก็กะ มันจะเป็นแล้วว่าตุแค่แล้วมันเตสิญญาบา อากิเนเกตาเกตานอกอ ตานอกอ แล้วปะคุดอแกตาโปกาโอโกเกลอ ดอดบลอดอเลอ อาเวดาชีดิ และชีนอเลอเสขอติ แล้วแกดีเจ้าชายสิทธัตถะดิ เด็กชายสิทธัตถะดิ อาสัตถอลอซา อากูเวดาดิ เมดาปูเวนี่ เวบาบะมีบามา มาตา เวแกปาเลอ อัตลอกะบะกะคู อัตชมิชโม ชีนอ กว่าลอสุกว่าลอซา เตเวดา ตาสัตถอนี่ อมหากอรา สะโตทีสมาธิ สะโตทีสะโกสะคลี ตาโตทีลอซา อมาอาทอ ซาชั่วเคล เงชมุนวะ สปาเตอ ตาเลตาสัตถอคันเนี่ยก็มาเกลคันเนี่ยโตบอก အချိုတုဒမဟာဂွန်ကကြ မဟာဂွန်ကကြဝိနေဘလမဟာဂုဟာဂောဒတာခိုတာခေထိုတာတော်တာ ကဲထောတာမစီမချာလာဇာလတသထောခို နေတသထောနေမေကဲတာကေနော်တကြ မဟာဂောကတဲ့တာလော ပမေတကမ်จัดเกว่า မဟာဂောကမစီကဘာ တမစီဘတဲ့ တမစီလတဒဲဘဘာနေ နေမစီကတသထောယော မစီကတသထော မစီကတသဘ တဆူလောတသလော ฆ่ากิเลสตัณหา ฆ่าความโกรธ อันนี้มาลอปิลอมาကတသထော ဝိဒ ကွာလီၤဆူၣ်ကွာလီၤစး တၢ်လၢနကွၢ်လီၤဆူၣ်ကွၢ်လီၤစးခါန့ၣ် အမ့ၢ်လၢ စးန့ၣ်အိၣ်ဒီးဆိၣ်ချ့ ပကိးพลังของจิต พลังจิตန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ နစမါထိကဘၣ်အိၣ် ပှၤလၢพลังจิตအိၣ် ခီပညီ สมาธิဘၣ်အိၣ်မ့ၢ်နီၤ สมาธิမ့ၢ်တအိၣ်န့ၣ် พลังจิตတအိၣ်ဘၣ် ซးဆိၣ်ချ့တအိၣ်ဘၣ်. အန့ၣ်တမံၤဒီး အဝဲဒၣ်န့ၣ်ဟးဃုဃ့ထီၣ် လဲၤศึกษา လဲၤမၤလိမၤဒိးတၢ်ဒီးခူဘါอาจารย์န့ၣ် လၢကဒီးကလီၤ ဒုးလၢ်တီၤဟးလၢလဲၤလၢကျဲန့ၣ် လီၤဆီဝဲဒၣ်ဒီးလဲၤအိၣ်ဒီးอุทกดาบส อุทกดาบส န့ၣ် အကဲနၢ်ဖျိတဂၤနၢ်ဘှီၣ်ဒီးကဲ ဟးဃုတၢ်ပူၤဖျဲးအဃိန့ၣ် လဲၤสนทนา လဲၤปฏิบัติဒီးဝဲဒၣ် အန့ၣ် อุทกดาบสတဲတၢ်တမံၤတဲဝဲ ความไม่แน่นอนของชีวิตคือเหตุแห่งทุกข์ ခဲလၢာ်လၢတၢ်နီၢ်ကီၢ်လၢတၢ်အိၣ်တၢ်အိၣ်မူမ့ၢ်ဆ့ကဟးတိၢ်ဒံးဘၣ်န့ၣ် အညီမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်နာ် ခဲလၢာ်လၢတၢ်အိၣ်မူမ့ၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးစပှၢ်တၢၢ်န့ၣ် တၢ်နာ်ခါန့ၣ် အကလၢကဝဲဒၣ် ခဲလၢာ်ပတၢ်အိၣ်မူမ့ၢ်ဆ့ကဟး အတကဲတၢ်နီၢ်ကီၢ်ဒံးဘၣ်, တစပှၢ်တၢၢ်ဒံးဘၣ်, တလီၤတံၢ်ဒံးဘၣ်, ထဲတၢ်နာ်ခဲလၢာ်လီၤ. ပအိၣ်မူဆ့ကဟးန့ၣ် မ့ၢ်ပတိၢ်နီၣ်တၢ်နာ် ความทุกข์အိၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ทุกข์န့ၣ်က တၢ်တဲလၢ မုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တုၤလၢမုၢ်ဟါလီၤ ပတိၢ်နီၣ်ဒံးတၢ် တၢ်တမုာ်ဘၣ် တၢ်တဘၣ်ဘၣ် ทุกข์လၢတၢ်အီၣ်တၢ်အီ ကဘၣ်အီၣ်ဒီးညါလဲၣ် စးဝံၤမ့ၢ်ဒီလံ ဖီအီၣ်ညါလီၤ ဂဲၤအီၣ်ညါလီၤန့ၣ် ทุกข์ဒီးယဲၢ် ကမ့ၢ်ကဲတၢ်မုာ်ဘၣ်. အီၣ်ဝံၤဒီးကမၤဒီးညါလီၤ လဲၤမၤတၢ်န့ၣ်ခါအံၤ တၢ်ကျိၤနီၢ်ကၠီအံၤ ကမၤတၢ်န့ၣ်ခ့ တၢ်ဂိၢ်နီၢ်ကၠီ မၤတၢ်န့ၣ်ခါတၢ်ကိၢ်ဒီးနီၢ်ကၠီ အတထဲความทุกข์ခဲလၢာ်လဲၣ်. လဲၤဒီးန့ၣ် ဒိးဘၣ် လိၣ်ဒီးစိတအိၣ်ဒီး ဘၣ်တ့ၢ်လီၤ ဘၣ်ဃုပှ့ၤန့ၣ်ဒီး ဘၣ်ဟးဃုန့ၣ်ဒီး မၤတၢ်အံၤ မူခိၣ်ကိၢ်ကၠိ မူခိၣ်ကိၢ်လီၤ အိၣ်ဆူၣ်အုၣ်တၢ်ဆါ ထဲความทุกข์ခဲလၢာ်ဒီး မုၢ်ဆ့ၣ်ကဟါန့ၣ် အန့ၣ်ခီပညီ ပတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် အတလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဒံးဘၣ်.
ปะเดนุตา ตานกอเลตาอุมุมเชกาเนี่ย เทความทุกข์ ยาเตเตตากะโต ดอดมีดอเลอเกโซซอเลอ เตบะ ปา จิปุกโป ยะที่สุกรออธิปาสาโฮละเนาะ กมาซี บาคาเล ตะพุคา เลออภิโด ดาบอแต่แกล้จานี่ คลิบอช่วย อเตวดา บาบญอบานาโนทีกู เอ้ย ทีกู กูญาไอ้เท้า มาซีเวทีก็ หามาซีเวดา มีแต่แกล้มีดาบอ แต่แต่นี่มีแต่นี่ เอ๊ะ แต่ มีแต่แกล้ดาบอ တမ့ၢ်အကဲနစတြူဘၣ် တဲဝဲဒၣ် တမ့ၢ်အကဲစတြူဘၣ် အကဲတၢ်ဖိဃၢ်လၢအသးသမူတမံၤ ဒ်သိးပှၤဒၣ်အံၤ ဒ်သိးပှၤကညီက့လီၤ. ဒ်သိးပှၤကညီအံၤ အဝဲဒၣ်န့ၣ် ကြီလီၤအသး ကြီလီၤအသး အကြီလီၤအသးလၢ ပကဟဲမၤ ကိၢ်မၤဂီၤ မၤနးမၤကျံၤ မၤသံမၤဆါအီၤက့ ဒ်သိးလၢပှဲၤယၤအံၤ ပသးအုးပကဃၢၤဟဲမၤအၢမၤသီမၤနးမၤကျံၤဘၣ်က့ တကးဃီ တၢ်ဖိဃၢ်န့ၣ် သးအုးလၢပကဟဲမၤအၢမၤသီမၤနးမၤကျံၤမၤသံမၤဆါက့ ပကဲပှၤကညီဒီးပသးအုးဒီးလၢပကဟဲမၤနးမၤအၢ ပမ့ၢ်ဟဲမၤနးမၤအၢဘၣ်ပတၢ်နာ်ဒီးက့ တၢ်သးသမူကီကၢ်န့ၣ် သးအုး လၢပကဟဲမၤအၢမၤသီ သးအုးလၢပကဟဲမၤနးမၤကျံၤ ကီမံၤကီကၢ် ဘၣ်လီၤပကမၤနးမၤအၢလီၤသး ဘၣ်လီၤပဘၣ်မၤနးမၤကျံၤလီၤသး မၤသံမၤဆါလီၤသး မၤအၢမၤသီလီၤသး မၤတလဲၣ် တအိၣ်ဒီးဆၢန့ၣ်ဘၣ်ဘျီပမၤနးမၤကျံၤပကဃၢၤ ဖုၣ်လၢကစၢ်လၢမ့ၢ်ဘၣ်တၢ်တမံၤမံၤကၢ်ကၢ် နဆိကမိၣ်ဒီးဘၣ် ပမ့ၢ်ဟဲမၤနးမၤကျံၤနၤ ဖုၣ်လၢပကဃၢၤန့ၣ် အတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်န့ၢ်ဘၣ်တၢ်တမံၤတမံၤတကးတကး တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်န့ၣ်ကအိၣ်လၢတီလီၤ နကမၤသးဒ်လီၤ. တၢ်သ့ၣ်ညါကိးမံၤကိးကၢ် နဖးဘၣ်လံာ်တၢ်ရၤခုၣ်ထီၣ်ခုၣ်လီၤ နမၤလိမၤဒိးတၢ် တၢ်တဲလၢအနုบาล เด็กเล็กอนุบาล တုၤလၢปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ด็อกเตอร์ ဖျိတၢ်ထီထု နမ့ၢ်ပှၤကညီလၢတၢ်သ့ၣ်ညါသ့စိာ်နၤသီနၤန့ၣ် တုၤလၢထူလၢယွၤတဲဝဲဒၣ်စိာ်နၤန့ၣ် ထးဘၣ်နးတထံၣ်ဃီဒၣ်, ထးဘၣ်နးဒၣ်ညီကီကံ ညီကီကံဘၣ် တုၤလၢနဆိကမိၣ်ကယၤ, တုၤလၢနဖံးလီၤမၤလီၤพิสูจน์ ဒီးနကစၢ်ဒၣ်နဲဘၣ် အမ့ၢ်ဧါ တမ့ၢ်ဘၣ်တဘၣ် အန့ၣ် พระเจ้าတဲဖးလီၤဝဲဒၣ် ကလၤမၤစူၣ်ပူၤ လၢတၢ်စူၢ်တၢ်နာ် ခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ် အိၣ်ဝဲအမံၤ 10 ညါဒီး ပှၤလၢတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်န့ၣ် တလၢနကနာ်တၢ်တမံၤဂ့ၤကၢ်ဂ့ၤန့ၣ် နဘၣ်ဆိမိၣ်ဆိကမိၣ် ဆိကမိၣ်ကယၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲးခါစၢၤ လၢအဘၣ်ဂ့ၢ်ဘၣ်ကျိၤ အတဲတၢ်နာ်န့ၣ် နဘၣ်နာ်လၢ အလီၤတံၢ်လီၤဆဲးလၢพิสูจน์เสလံ မၤလံ ဆိကမိၣ်ကယၤဝံၤလံန့ၣ် နာ်တမ့ၢ်တဲ တဘၣ်နာ်ဘၣ် นี่ ถ้าပစုၣ်နာ်ဘၣ် တမ့ၢ်တဲလၢ ထဘၣ်နာ်ဘၣ် ခီပညီ ထဘၣ်ပစုၣ်နာ်ဘၣ် ဒ်န့ၣ် กาลามสูตรပူၤ အဝဲမံတဆံန့ၣ် တဲဒၣ်ထဘၣ်နာ်တထံၣ်ဃီဘၣ်ဃးလၢ တၢ်လၢပတဲဝဲဒၣ် สืบต่อလီၤသး อย่าเพิ่งเชื่อ ด้วยการฟังตามกันมา อย่าเพิ่งเชื่อโดยการสืบทอดกันมา ပမ့ၢ်ဘၣ်စၢ်สืบทอดလီၤသးမး ဒ်သိးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ်နီၤ ပပ့ၤန့ၢ်ဝဲ တမံၤတကးလီၤ สืบทอดလီၤသး สืบทอดလီၤသး ဒ်တုၤလၢတၢ်ခဲန့ၣ် တုၤပာ် ဒီးတၢ်ဆၢကတီၢ်လၢဘၣ်ဝဲကဘၣ်ဆီကလဲၤဒ်လီၤ န့ၣ် နာ်တထံၣ်ဃီတထံၣ်ဃီ လၢညါခါနာ်ပ့ၤနီၤမ့ၢ်နီၤ တၢ်ခဲနာ်တပ့ၤလၢၤတမ့ၢ်လၢ အန့ၣ် ข่าวลือ တၢ်ကမံကမီၤန့ၣ် တၢ်ข่าวลือန့ၣ် တဘၣ်နာ်တထံၣ်ဃီဘၣ် လၢ อ้างตำรา ဘၣ် อ้างตำรา อ้างคัมภีร์ คัมภีร์တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ် ตำราတဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ် အန့ၣ်လၢညါန့ၣ် အမ့ၢ်ညီ တၢ်ခဲန့ၣ်တမ့ၢ်လၢဘၣ်အိၣ် ตำราคัมภีร์န့ၣ် လၢပှၤကွဲးဒၣ်တၢ်န့ၣ် ဘၣ်ဘျီကွဲးဒၣ်လၢညါလံဒီး ပှၤကွဲးဝဲဒၣ်လၢတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤလီၤဆီ နကမၢအီၤတၢ်ခဲန့ၣ် ဘၣ်ဘျီတဘၣ်ဒၣ်ယဲဒၣ် ဘၣ်อ้างဘၣ် ဘၣ်อ้างလၢเหตุလၢผล တၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး တၢ်စၢပှၤတၢၢ် တဘၣ်อ้างคัมภีร์ဘၣ် လၢ အန့ၣ် တဘၣ်ပစုၣ်နာ်ယဲ ဟီဃီဒီး ဘၣ်ဃးလၢ တၢ်คาดคะเนคาดเดา န့ၣ်မ့ၢ်န့ၣ်နီၤ อนุมาน หนุมาน ตรรกศาสตร์ မၤသးဒ်န့ၣ်ဒ်န့ၣ် ကလံၤစိးဂီၤ အန့ၣ် တဘၣ်ပစုၣ်နာ်ဒ်က့ၤက့ၤဘၣ် ဟီဃီဒီးတဘၣ်နာ်တထံၣ်ဃီဘၣ်ဃးလၢ လီၤတံၢ်လီၤဆဲးဒံးဘၣ်န့ၣ် အမၤသးဒ်န့ၣ်ကါ တၢ်ဘၣ်လၢအမၤသးဒ်န့ၣ်အီၤန့ၣ် တၢ်ဘၣ်ခါန့ၣ် အန့ၣ် တလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဒံး ทฤษฎีလီၤတမံၤတမံၤတကးတကး မ့ၢ်တဲလၢတဲဒၣ် ပှၤကညီကဲယခူ အကဲပှၤလၢ ယစူၢ်ယနာ်အီၤ တဲဒၣ်ကိးမံၤန့ၣ် ကဘၣ်ကီၢ်စၢ်ဖး အတနဲၣ်နီၤဒံးက့ၤဘၣ် ကဲခူဘါစၢ် ကဲမ့ၢ်တဲလၢพระพุทธเจ้าကစၢ်တဲန့ၣ် လၢထူလၢယွၤန့ၣ် တၢ်သိၣ်လိတမီၢ်န့ၣ် တမုာ်ဘၣ်နာ်အီၤထံဃီဒံး ကနၣ်ခါစၢၤ ကနၣ်ဝံၤဆိကမိၣ်ခါစၢၤ พิจารณาခါစၢၤ က့ၤမၤနီၣ်ခါစၢၤ မ့ၢ်ညၣ်မ့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် စူၢ်က့ၤနာ်က့ၤ အန့ၣ်တမီၢ်န့ၣ်နီၤ တမ့ၢ်ကဲ လဲၤကဲထူကဲယွၤ နဘၣ်နာ်စၢ် န့ၣ် နဘၣ်နာ်စၢ် တနာ်တပ့ၤဧါ တမ့ၢ်ဘၣ် န့ၣ် พระพุทธเจ้าန့ၣ် တမ့ၢ်ဘၣ်နာ်ထံဃီဘၣ် အန့ၣ်အိၣ်ဒီးဟ့ၣ်ဒီးဖိမုၣ်စ့မုၢ်နီၢ်ဒ်န့ၣ် ကညီကွၢ်လီၤစူၤကွၢ်လီၤစး တနၢ်ပၢၢ်တၢ်ခီဖျိတၢ် တၢ်လၢธรรมชาติ တၢ်နီၢ်ကီၢ်ဘၣ်မံဘၣ်စၢ်န့ၣ် အအိၣ်အလီၢ်အကျဲဒ်န့ၣ် အလဲၤဒၣ်ဝဲအလီၢ်အကျဲတမီၢ်န့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်ဒၣ်ဘၣ်ဘျီလၢ ပတၢ်ဆိကမိၣ် ပတၢ်မုၢ်လၢ်ကွၢ်စိအဆီကလဲၤအသး တၢ်လၢတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢธรรมชาติပှၤတန့ၢ်ဘၣ်ဘျီ အအိၣ်ဒၣ်ဝဲဒ်န့ၣ်လီၤ. အတဆီကလဲၤဧါ. မ့ၢ်ဒၣ်လၢပတၢ်ဆိကမိၣ် ပတိမနာလၢကွၢ်ကၠိ အဆိကလဲၤအသး အံၤလၢကီၢ်လၢဂၤနီၤ နကနၣ် ဒီးတၢ်ဆိမိၣ်တၢ်ဆိကမိၣ် တၢ်ဆိကမိၣ်ကယၤ ကနၣ်ဒီးကွၢ်ဝံၤဒီး ဆိကမိၣ်ကယၤက့ၤကွၢ်နီၤ လၢတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိး တၢ်ဘျုးနီၤ.